สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ตลาดนัดเกษตรปัตตานีนะคะ ภายในมอปัตตานีค่ะ ซึ่งที่นี่เราก็จะมีสินค้าหลากหลายมากเลยนะคะ เป็นตลาดเกษตรที่พบกันทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะ ตั้งแต่ช่วง เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ จนถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ แวะมาชิมช็อปกันได้นะคะ ที่นี่บรรยากาศดีสดชื่นมากเลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่บริเวณติดกับป้อมยามหนึ่งในมอปัตตานีค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันค่ะ
อ่า นี่เทน้ำสดๆเลย
ครับ สดๆเลยครับ อันนี้ไม่มีผสมนะครับเพราะว่าเป็นธรรมชาติไปเลยครั่บ
เอ อเพื่อสุขภาพนะ
ผมชื่ออัมดุลรอซักมะมิงครับ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างมาที่มาขายที่ตลาดเกษตรปัตตานีมอปัตตานีคะ
ก็ดีครับก็ดีก็รู้สึก
ค่ะ
ดีใจครับ
อ่ามีอะไรมาขายบ้างผลิตภัณฑ์
ก็ผลิตภัณฑ์มีมะพร้าวน้ำหอมครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีต้นกล้ามะพร้าวก็มีครับ
อ่า
แล้วก็มีมะนาวต้นมะนาวแล้วก็มีครับ
ค่ะ ค่ะแล้วคิดว่าตลาดนี้จะช่วยเสริมรายได้กับเราเป็นอย่างไรบ้าง
ดีมากเลยครับช่วยเสริมรายได้ดีมากเลยครับ
เออขายได้ต่อวันเป็นอย่างไรคะ
อืม ก็ ก็ถือเกรดดีนะครับดีดีครับ
ก็อยู่ดีๆนะอ่าฝากเชิญชวนลูกค้าหน่อยค่ะ
นะ ก็ ถ้าใครได้ดูได้เห็นนะก็ช่วยมาอุดหนุนหน่อยครับ
อ่าที่ตลาดนัดเกษตร
เพราะเป็นตลาดเกษตรนะครับเพราะส่วนมากจะเป็น ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับไม่ใช้ปุ๋ยปุ๋ยเคมีแล้วก็ไม่ไม่ใช้สารพิษนะครับ
ค่ะ
อ่า
บ้าบิ่นค่ะ
มีวิธีการทำอย่างไรคะ
ทำกับแป้งข้าวเหนียวกับมะพร้าวอ่อนค่ะ
อ่ารสชาติเป็นอย่างไรคะ
โอ้หวานมัน
หวานมันเลยอันนี้ขายราคาเป็นอย่างไรคะเซ็ตละ
อร่อยเลยค่ะ เซตละสามสิบห้าบาทห้าชิ้นค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะเอาเป็นอย่างไรบ้างตลาดนัดเกษตร
ตลาดเกษตรโอเคมากเลย ลูกค้าเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
อ่า อ่ามีอะไรโปรโมทแนะนำบ้างในอังคารหน้าหรือวันพฤหัสที่จะถึงนี้
โอ้มีขนมไทยทุกอย่างร้านนี้อร่อยทุกอย่างค่ะ
อ่าฝากเชิญชวนมาอุดหนุนกันได้นะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมสมศักดิ์ คูหมุกครับเอ่อพนักงานของคณะศึกษาศาสตร์ ก็มาเที่ยวตลาดเอ่อก็ เอ่อรู้สึกดีครับเอ่อได้มีเอ่อสินค้าจาก เอ่อชุมชนได้มาจับจ่ายในมหาลัย ก็ดีครับอยากให้มีโครงการนี้ตลอดไปครับผม
อย่าลืมนะคะแวะมาอุดหนุนกันได้ค่ะที่ตลาดด้านเกษตรกรนะคะในมอปัตตานีค่ะทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะแล้วก็พบกันในวันพฤหัสหน้านี้นะคะแล้วก็ทุกวันอังคารค่ะวัชรายิ่งดำโนนสถานีวิทยุมอปัตตานีรายงานค่ะ